ดีจ้า สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้น้องแรมพระหลุดหลักร้อยมีพระมาฝาก 44 รายการนะราคา 150 บาททุกชิ้นนะคะ เผื่อชอบเนาะเผื่อชอบเผื่อสะดุดตากันนะพี่นะ สนใจก็ติดต่อเจ๊ตะแรมไปติดต่อน้องแรมพระหลุดได้เลยนะ มีทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไทยเบอร์โทรและเบอร์ไลน์อยู่ที่ใต้ไลน์นะที่ใต้ช่องนะพี่นะ ทักมาได้เลยติดต่อมาหาน้องแรมพระหลุดได้เลยนะ150 บาททุกชิ้นนะพี่ งดจองนะ มีแต่แบบโอนนะคะ ปลายทางไม่มีนะ เอาฝากพี่พี่ FC นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเรามาเริ่มชมชิ้นที่หนึ่งกันได้เลยนะ เดี๋ยวให้น้องแรมซูมแป๊บหนึ่งเนาะเอามาชมหมายเลขที่หนึ่งกันได้เลย อันนี้สมเด็จนะพี่สมเด็จวัดระฆัง เดี๋ยวให้น้องแรมซูมแป๊บหนึ่งเนาะเพราะว่าภาพมันไม่ค่อยจะจับอะนี่ค่ะหมายเลขที่หนึ่งเป็นสมเด็จนะพี่นะ ชอบพร้อมปิดสะกิดได้เลยนี่ค่ะ หมายเลขที่หนึ่งสวยจึง เดี๋ยวก่อนนะภาพมันไม่โฟกัสแป๊บหนึ่งนะคะ รอสักครู่หมายเลขที่หนึ่งเป็นสมเด็จ เป็นสมเด็จนะพี่นะ ไม่รู้เป็นวัดระฆังหรือเปล่า เหมือนจะเป็นพิมพ์เส้นได้อะหมายเลขที่หนึ่งนะพี่ชอบสะกิดได้เลยติดต่อมาได้เลยนะนี่ค่ะขอรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะจะได้ชัดเจนนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สองแป๊บหนึ่งนะคะกล้องมันไม่ซูมอ่ะหมายเลขที่สองเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ค่ะนี่ค่ะวทวนนี่ค่ะได้เลยกดจริงอ่ะเดี๋ยวก่อนนะมันไม่โฟกัสอะจับยากมากนี่ค่ะหมายเลขที่สองเอามาแล้วนี่ค่ะปิดได้เลยนะพี่นะกดจึงอ่ะหมายเลขที่สองปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สามหมายเลขที่สามเป็นเหรียญ นี่ค่ะ นะ นี่ค่ะหมายเลขที่3เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธ ปี36หมายเลขที่3ขอบวงเดือนนะพี่นะขอบวงเดือน นี่ค่ะหมายเลขที่3นะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่4หมายเลขที่4เป็นพระกริ่ง พระกริ่งไม่ทราบที่นี่ค่ะ แต่สวยนะพี่นะ นี่ค่ะกดจึง ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่5หมายเลขที่5เป็นเหรียญหลวงปู่แหวน นี่ค่ะหลวงปู่แหวน ปี21ปิดได้เลยกดจึง ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่6หมายเลขที่6เป็นรูปหล่อ นี่ค่ะหลวงปู่ พ่อกันหรืออะไรนี่เนี่ย เป็นเนื้อเรซิน เหมือนหุ่นเหมือนขี้ผึ้งอ่ะเหมือนขี้ผึ้งอ่ะ นี่ค่ะปิดได้เลยนะหมายเลขที่6ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่7หมายเลขที่7เป็นเหรียญพระครูกิติ นี่ค่ะเหรียญปลอดภัย ออกที่กำแพงเพชรปี37ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่8นี่สมเด็จพิมพ์ใหญ่ นี่ค่ะจึงได้จึงปิดได้ปิดจัดได้จัดติดต่อน้องแรมได้เลยนะ นี่ค่ะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่9หลวงพ่อสง่า ออกที่อ่างทอง เดี๋ยวก่อนนะ นี่ค่ะหลวงพ่อสง่า ไอเหรียญข้าวหลามตัดอะ หลวงพ่อสง่า ปิดได้เลยนะพี่นะรุ่นชนะมาร ที่อ่างทองต่อไปก็เป็นหมายเลขที่10นี่ค่ะ นี่เคลือบ คุกลักเก่า โคตรสวยอะปิดได้เลยนะพี่ถูกใจปิดได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข11อันนี้อะไรอะนาฬิกาเนี่ย น้องแรมกดตรงนี้ นี่มันออกมาเลยคือนาฬิกาเนาะหมายเลข11โคตรจึงอ่ะ ของแปลกก็มีนะพี่นะ นี่ค่ะ กดตรงนี้หมายเลข11นี่ ต่อไปก็เป็นหมายเลข12หมายเลข12เป็นคุณแผนเนื้อชินเป็นหลวงพ่อจงนะพี่นะ ปิดได้เลยกุมารทองนอนอยู่ด้านล่างมี2หน้านะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข13สมเด็จแสงอาทิตย์นี่ค่ะ หลังยานปี32นี่ เขาตอกไว้นะพี่นะ ดูกันเอาเองนะตกใจจัดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข14หล่อโบราณอันนี้หล่อโบราณ หลังตัวอุก นี่ค่ะ ได้เลยหลวงพ่อ กับหลวงพ่อคำหรือเปล่า ต่อไปก็เป็นหมายเลข15รูปหล่อสังกระจาย หลวงพ่อเงินนะพี่นะอันนี้หลวงพ่อเงิน จึงได้จึงปิดได้ปิดนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข16สมเด็จ หลวงพ่ออิน วัดเทพนิมิตมงคล ได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข17เป็นเหรียญหลวงปู่แดง เนื้อปากก้า ออกที่ศรีสะเกษ ต่อไปก็เป็นหมายเลข18นี่ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อโลหะนะพี่นะ เหมือนลิงอ่ะ ปิดได้เลย โคตรจึงอ่ะ ไอ้ที่อยู่หน้าพุทธชินราชแล้วก็ พระ พวกอยุธยาเนี่ยปิดได้เลยนะเหมือนลิงนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข19อันนี้เป็นแหนบ ในหลวงรัชกาลที่9นะพี่นะนี่5 ธันวา ปี42ต่อไปก็เป็นหมายเลข20หมายเลข20เป็นหลวงพ่อปาน เนื้อดิน ปิดได้เลยนะพี่นะปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข21เป็นท้าวเวส <coughs> ท้าวเวสสุวรรณนะพี่นะ เนื้อโคตรสวยอ่ะ นี่ค่ะดูที่จัดได้เลยนะ150ทุกชิ้นมี40กว่ารายการนะวันนี้ต่อไปก็เป็นหมายเลข22อันนี้เป็นเครื่องรางนะพี่นะ นี่ค่ะ เป็นเครื่องราง เป็นไม้แกะ มันเป็นตัวต่อเนาะพี่นะหมายเลข22ต่อไปก็เป็นหมายเลข23อันนี้รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ค่ะ หลวงพ่อเงิน เลี่ยมวัดนะพี่เลี่ยมจากวัดนะพี่นะ ปิดได้เลยองค์สีดำ ต่อไปก็เป็นหมายเลข24เป็นเหรียญพระอาจารย์นง เจ้าสัวเหรียญเจ้าสัวพระอาจารย์นง ขอนแก่นปิดได้เลยนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข25นี่ค่ะ เป็นเหรียญพระครูสังฆรักษ์ประเทือง มีเลข5ตอกด้วยนี่ปิดได้เลย ปิดได้เลยนะพี่นะ วัดหนองย่างหอย ต่อไปก็เป็นหมายเลข26นี่ค่ะอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อ เดี๋ยวก่อนนะหลวงพ่อเสมาเหรอ ข้างหลังมีกงจักร ปิดได้เลยนะพี่นะ รู้ที่จัดได้เลยนะเพราะว่าน้องแรมบางทีก็มองไม่เห็นนะพี่บางอันมองก็ อ่านไม่เห็นเนาะก็เลยอึกอักนิดนึงนะดูกันเอาเองในคลิปนะคะแล้วก็ทักหา น้องเจแรมได้เลยขอดูเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะพี่นะจะได้ชัดเจนเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข27นี่ค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อฉัน ปิดได้เลย จะพอปิดตะกิดได้เลยนะ หลวงพ่อฉัน ต่อไปก็เป็นหมายเลข28อันนี้เป็นเหรียญทองแดง เนี่ยเหรียญในหลวง สวยมากหมายเลข28โคตรสวยต่อไปก็เป็นหมายเลข29วัดหนองบัว พระครูรัตนกิจสารออกราชบุรีปี2516หมายเลข29ต่อไปก็เป็นหมายเลข30อันนี้นางกำแพงเนื้อดินนะพี่นะนางกำแพง จึงได้จึงปิดได้ปิดนะพี่นะหมายเลข30ต่อไปก็เป็นหมายเลข31สมเด็จพระปิยมหาราชนี่ค่ะ อีกด้านหนึ่งก็เป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ปิดได้เลยนะหมายเลข31ต่อไปก็เป็นหมายเลข32อันนี้สมเด็จผงน้ำมันกุดจึง หลวงปู่เจือวัดหนองแผ่นดิน โคตรสวยหมายเลข32ต่อไปก็เป็นหมายเลข33อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่น นี่ค่ะ ปิดได้เลยเหรียญหลวงพ่อเปิ่น ต่อไปก็เป็นหมายเลข34สมเด็จ9ชั้นโคตรจึงอ่ะ นี่ค่ะสวยจึง ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข35เป็นพระพังประการเนื้อดินลพบุรีนะพี่นะ หมายเลข35ดูให้ชอบดูให้ใช่นะพี่ถูกใจก็ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข36เป็นเหรียญรุ่นแรก เหรียญอัปปาก้า ยะโสธรหลวงปู่บาง ปิดได้เลยนะหมายเลข36ต่อไปก็เป็นหมายเลข37รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ค่ะนิยม ปิดได้เลยเลี่ยมแล้วขึ้นคอได้เลยนะพี่นะ พุทธจึงอ่ะต่อไปก็เป็นหมายเลข38เป็นเหรียญหลวงพ่อคง2483ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข39อันนี้เจดีย์พระธาตุเนื้อโลหะ เนื้อโลหะนะพี่นะข้างใน ต่อไปก็เป็นหมายเลข40อันนี้เป็นซุ้มกอเนื้อดินนะ ซุ้มกอก็สวย นี่ค่ะปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข41อันนี้เนื้อชิน ปิดได้เลยนะพี่ถูกใจปิดได้เลยนะหมายเลข41ต่อไปก็เป็นหมายเลข42เป็นหลวงปู่ทวด นี่ค่ะ อันนี้หมายเลข42หลวงปู่ทวด ต่อไปก็43 43เป็นเจ้าห้าพระองค์ นะคะ เจ้าห้าพระองค์ เดี๋ยวแกะดูแป๊บนึงเนาะอันนี้43ดูให้ชอบนะพี่ถูกใจค่อยเอาไปนะนี่ค่ะ เขาเรียกเจ้าห้าพระองค์ ปิดได้เลยนะหมายเลข44ต่อไป ไอ้43เมื่อกี้42อันนี้43อันนี้44นี่ค่ะ44เป็นราหู มีกิ่งด้วยนะพี่นะ เนี่ย ชอบพร้อมปิดสะกิดหาน้องแรมพระหลุดได้เลย อันนี้หมายเลข 44 นะคะ ดูให้ชอบนะพี่ถูกใจค่อยเอาไปนะ วันนี้มี 44 รายการนะคะ บอก EP บอกหมายเลขให้ถูกต้องทักหาน้องแรมพระหลุดได้เลยราคา 150 ทุกชิ้นนะคะ เอามาฝากพี่พี่ FC เนาะเผื่อชอบเนาะเอาฝากพี่พี่ FC นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่ EP หน้าก็เจอกันใหม่นะ สวัสดีนะคะ